สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ค่ะ วันนี้นะคะแปมจะมารีวิวรถคอกหมูนะคะ ซึ่งเราไม่ได้รีวิวรถคอกหมู หรือว่าคอกขนวัวมานานแล้วนะ ซึ่งตอนนี้นะคะมีเข้ามา1คันด้วยกัน เป็นคันด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ
นี่ปีใหม่ด้วยนะครับ
ใช่
ISUZU FVM 10 ล้อเพลาเดียว
ใช่แล้วค่ะ
300แรงด้วย แรงเหลือๆเลย
อ่ะค่ะ
นะครับเลขไมล์เท่าไหร่ของแปมคันนี้
ประมาณ140,000
นะวิ่งในน้องไว้เลย
ใช่
นะ
สำหรับปีคันนี้นะคะจะอยู่ที่ 2564 นะคะ ราคาหน้าร้านคันนี้จะอยู่ที่ 2,350,000 บาทนะคะ งบในการออกจะอยู่ที่ 200,000 บาทค่ะลูกค้า ส่งค่างวดอยู่ที่ประมาณ 62,000หรอเมื่อกี้
อ้าวจำไม่ได้แล้วทีนี้ค่างวด
<laughs> ขอดูแป๊บหนึ่ง <laughs> จำค่างวดไม่ได้
จำค่างวดไม่ได้แล้วทีนี้
ขอดูแป๊บหนึ่งพี่ปอนพาเดินชมก่อนแป๊บหนึ่งนะคะต้องขอเวลาแป๊บเดียวขอคิดงวดก่อน
ได้นี่ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ มีเก็บงานนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็จะมี ขัดสีหัวพุ่งกระทะล้อนะครับ แล้วก็มีเก็บ สีขอบจอหน้าเห็นไหม
ตรงนี้นะคะ ตรงนี้
ใช่นะครับเก็บใหม่หมดเลยนะครับสีเก่ามันร่อนนะ
ใช่ค่ะ ถามว่าทำไมถึงร่อน เนื่องจากอะไร
เขาไม่ได้ขัด เขาพ่นเลย
พ่นเลย คือแบบจับศาสตร์เลยจบ
ผิวมันมัน ใช่ผิวมันมันก็เลยไม่จับ สีไม่จับแล้วก็มีแก้มด้านซ้าย
แก้มตรงนี้นะคะ
ครับพ่นสีใหม่
ว่าคันนี้ที่เคยถ่ายลงโพสอะตรงนี้จะแตกนะ ก็เลยจับเปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
ใช่ครับ เปลี่ยนใหม่นะครับ ส่วนกระบะคือเดิมเลยไม่ได้ทำอะไรเลย
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ น้องแปมได้แล้วค้างงวดยัง
ได้แล้ว <laughs> ก็นะคะสำหรับคันนี้เนาะราคาจะอยู่ที่ 2,350,000 บาทนะคะ งบในการออกรถอยู่ที่ 200,000 บาท ส่งค่างวด 52,000 นะคะ ทั้งหมด 60 งวด
52,000ถูกลงนี้เนี่ย
ถูกลงมา10,000
เมื่อกี้เท่าไหร่64,000
62,000เมื่อกี้ 62,000
62,000 โอ้อย่างโหดเมื่อกี้นี่นึกว่าพวกไม่ลูก
ก็คันนี้ส่งอยู่ที่ 52,000 นะคะ 60 งวดเนาะสำหรับคันนี้
ครับผมนี่เดี๋ยวพามาดูรายละเอียดรถกันบ้างนะครับ ที่เนี่ยเก็บตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้น่าจะเก็บผ่านการเก็บสีมานะเห็นไหม
เก็บมาจากเจ้าของเดิมเนาะ
น่าจะใช่ครับนี่
โอ้แต่มันไม่ค่อยสวยนะ
เม็ดสีมันจะ แพทเทิร์นสีมันไม่ได้ใช่ไหม
เออ
เหลี่ยมประมาณนี้ มันจะไม่คมหน้าประตูครับ
ใช่
ประตูน่าจะเก็บมาแล้วประตูซ้ายนะ
ด้านซ้ายนะคะ
แต่แคปนี่คือแคปเดิม ดูเคาะดูป้องๆเลยดูประตู
โอ้หนาเด้อ
โอ้หนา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 
หนา
บอกเลยว่าหนา นะมาดูด้านในนิดนึงโอ้ด้านในเป็น
ทำไมเขาโป
ตีนเบาะนอนนะด้านซ้าย
เป็นเบาะนอนก็จริงแต่ไม่มี เบาะ อันนั้นอะเขาเรียกว่าเบาะอะไร
เบาะ <laughs> นั่งเหรอ
ไม่มีเบาะรองนั่ง
เดี๋ยวทำให้หรือไม่เอาเบาะเดิมก็ได้เดี๋ยวว่ากันอีกที
ใช่ค่ะ
มาดูตะเข็บในกันบ้าง ด้านในก็เป็นเดิมอยู่นะเนี่ยเห็นไหม ตัวนี้ยังเป็นสีนะสีเดิมอยู่ยังไม่มีรอยถอดน็อตไม่มีขยับน็อตอยู่นะครับตัวนี้คือน่าจะไม่โดนแรงนะครับไม่โดนแรงก็คือได้โดนแค่ประตูนะส่วนด้านในก็ยังเดิมอยู่ นะครับนี่
อาจจะโดนนิดหน่อย
ใช่ครับโดนประตู
นะคะ
นะครับ ด้านหลังก็นี่เห็นไหม นี่ตะเข็บเดิมนะครับรถเบสอาร์คเดิมมันก็ นี่รอยเก่านะยังเดิมอยู่ นะครับ นี่ด้านหน้านะ มาดูหน้ากันบ้าง ด้านหน้าก็สีเดิมอยู่ นะ สีเดิมอยู่นะครับนี่
ผ่านการขัดสีหัวมาแล้วเรียบร้อยจากเราเอง
ใช่ขัดที่นี่ครับขัดที่นี่
นะคะ
ใช่ครับ ส่วนกันชนก็คือลายเดิมมากับติดรถเลยนะครับลายนี้เลยนะครับ
ใช่ ใช่แล้ว อันนี้คืออะไรนะอันนี้คืออะไรนะ
ประตู เทเลเทค ต้องไปดูข้างหน้ารถมี เครื่อง
กล้องเหรอ
มันเหมือนกับ GPS อ่ะ
อ๋อ
GPS มีลายประตู เรียบลายสวยๆนะ ประตูขวานี่คือนี่ประตูเดิมแล้วเสียงแบบนี้ เห็นไหมเสียงใส่มาเป้งเป้งเป้ง
แต่เมื่อกี้มันแน่นนะ
ใช่ปุ๊กปุ๊กนึกว่า รถบัสไหม
<laughs> ที่โป๊สีมาเยอะๆ
นี่ นี่เดิมๆนี่ส่วนยาง หน้าก็อุ้ย
อ๋อสำหรับราคานี้ลูกค้าสำหรับราคานี้นะคะเป็นราคายางเดิมทั้งหมด10เส้นด้วยกันนะคะเป็นยางเดิมนะแต่ถ้าเส้นไหนที่มันไม่สวยนะคะเดี๋ยวเรามาดูอีกทีเป็นเส้นๆเดี๋ยวจับเปลี่ยนให้นะคะ
ครับผม ยางหน้าก็ใช้ได้นะ
ใช้ได้ใช้ดีเลย <laughs> ลึกอยู่ลึกเลยแหละ
สวยอยู่ ขอดูภายในนิดนึง นะครับ นี่
ดูภายในฟังเสียงเครื่องทีเดียวเลยไหม
ได้เนี่ยภายใน นี่สวยๆนะ คันนี้มีแอบซิ่งนิดนึงนะคนขับเนี่ยหรือเจ้าของก็ไม่รู้นะ แอบซิ่งนิดนึง
หนูว่าน่าจะเป็นคนขับแหละ
นี่ <laughs> เปิดไฟหน่อย
เพราะส่วนใหญ่คนที่ขับเขาชอบเอาไปแต่งกัน
นี่เห็นไหมมีวัดบูทด้วยวัดบูทเทอร์โบแล้วก็มี กล่องคันเร่งไฟฟ้านะ F1 นี่ นะครับมีแอบซิ่งนิดนึง นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 149,000 กิโลนะครับ ภายในก็สวยนะก็มีแค่ เบาะซ้ายอ่ะนะครับแล้วก็ เบาะกลางไม่มีมานะครับคือเขาตีเป็น เบาะนอนมานะครับสวิตช์เตมีด้วยเนี่ยเห็นไหม สวิตช์เตลมแต่ตอนนี้คือเตลมไม่มีแล้วโดนถอดไปแล้ว <laughs> ก็มี นี่เห็นห้อยมานิดนึงอันนี้ในกล่อง flasher นะไฟเลี้ยว นะมีกล่องโมด้วย นะครับ มาดู กระบะกันบ้างครับแบบ
สำหรับกระบะนะคะความยาวของตัวกระบะนะลูกค้าตั้งแต่ตรงนี้ตรงถึงตรงนู้นนะอยู่ที่8เมตร10นะคะส่วนสูง2เมตร85เซน
คอกหน่อย แปดเท่าไหร่8 เมตรเท่าไหร่ตัวนี้
8เมตร 10ส่วนสูงนะส่วนสูงตรงนี้นะตั้งแต่ตรงนี้จนถึงตรงนู้นนะคะ
8 เมตร 10นะ ครับผม
2เมตร85เซนความกว้างอยู่ที่2เมตร50ค่ะ ส่วนพื้นกระบะและตัวกระบะเนี่ยจะเป็นน่าจะเป็นเขาเรียกว่าน่าจะเรียกว่าสแตนเลส
สแตนเลสลายตีนไก่
น่าจะเป็นสแตนเลส
เห็นไหมตีนไก่
นะคะ เพราะมันจะดูแลรักษาได้ง่ายเนาะสำหรับขนหมู
ใช่นี่ทนทา นน้ำนะเห็นไหม ลายตีนไก่ ทั้งหมดเลยทั้งพื้นคอก นะมี3ชั้นนะ3ชั้นกี่ช่องนะ1 2 3 4 5 6
6 ล็อก 6ล็อก3ชั้นนะคะ
6 ล็อกนะ
ทั้งหมดทั้ง3ชั้นอ่ะเป็นสแตนเลสทั้งหมดเลยนะลูกค้า
ครับผมนี่ยางก็อุ้ย ยางหลังนี่
ดีนะดีนะ
เกือบละเกือบจะหมดละ
เกือบ ดีบางเส้นก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวมาดูเป็นเส้นๆไป
เกือบจะหมดละ ครับผมนี่ กระบะสวยนะคอกสวยนะเนี่ย
คันนี้มีอะไรนะเขาเรียกว่ายางอะไหล่มาด้วย
นี่ด้านท้ายตอนนี้คือเอาลงมาลิฟต์
เพราะว่าเมื่อกี้ลอง test ดูมันเอาลงยากก็เอาลงไว้ก่อนแล้วกัน
<laughs> เอาลงรอเลยนะครับมาลอง test ท้ายลิฟต์ท้ายดูก็ได้นะครับตัวนี้คือใช้งานปกตินะ
ค่ะ
ลอง test ดูเมื่อกี้นี้ นะครับนี่ คอกด้านซ้าย
ก็พื้นสวยนะ
สวยนะ น้องแปมลอง test ลิฟต์หน่อย test ลิฟต์หน่อยคันนี้นะ
อึ๊บ
นี่มอเตอร์
เอาขึ้นเอาลงเฉยๆใช่ปะ
ใช่มันมีแค่สวิตช์เอาขึ้นเอาลงแค่นั้นเอง
เนี่ยกดแค่นี้เองลูกค้า
นะ กดไม่ยากเลยนะ
กดแค่นี้เอง
ใช่
อ๋อลืมบอกนะคะน้ำหนักตัวรถนะอยู่ที่ประมาณ10 ตัน 4นะคะ
10 ตัน 4นะ
ใช่ใช่ใช่
น้ำหนักตัวรถตัวเปล่านะ
เอาขึ้นเนาะ ใช่ใช่เอาขึ้นใช่ไหม
เอาขึ้นเอาขึ้นหน่อย
เล
กระบอกอยู่ด้านบนนะนู่นอะกระบอกอยู่ด้านบน
ย
จะฝืดๆหน่อยนะไม่มีจระบี
ฮะ
จะฝืดๆหน่อยไม่มีจระบี ลูกกิ้ง ปั๊ม มอเตอร์ไม่รั่วไม่ซึมนะเห็นไหม เห็นไหมตัวนี้คือลองไว้ตัวนี้ไม่รั่วไม่ซึมใช้งานได้
เอาสุดเลยนะชั้นที่3เลยไหม
ได้ ด้านท้ายก็มีรอยดันนิดนึง
อ๋อชั้นที่ 3ไม่ได้ยินเสียง
โอ้สุดเลยนะ โอเคสุดแล้วนะครับนี่
โอเค
สวยนะ
เรียบร้อย พื้นสวยนะ ชั้นหนึ่งชั้น2แต่ว่าชั้น3ไม่ได้ปีนดู
โอ้มีรอยเก็บบานตัวนี้
ติดตรงนี้
มันต้องเก็บสีให้ไหมเนี่ยต้องทำลายให้ด้วยไหมเนี่ย
ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากให้หนูเก็บให้เดี๋ยวมาคุยกันเป็นเคสๆเนาะลูกค้าเนาะ
ครับผมนี่
อ๋อแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย
สแตนเลสด้านหลังตรงเนี้ยด้านท้ายอ่ะหนูเคาะให้ไม่ได้จริงๆลูกค้ามันเคาะยาก
หายเหรอ ทำยากทำยากทำยากจริงครับตัวนี้
เคาะยาก <laughs>
อ้าว
Happy birthday to you.
กำลังถ่ายวิดีโออยู่เมื่อกี้นี้
Say happy birthday
โอ้
day to you. Happy birthday to you. วันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดของพี่ปอนด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็จะได้ออก YouTube กันนะคะ แอบไปดูได้ มาค่ะมาค่ะทุกคน
พี่ยังไม่ต้องมอบเค้กหรือเปล่า
อะไร
ดีใจหรือยังไงหรือรีบถือนี่คือยังไง
มันจะละลายแล้ว
ช่างมาดิช่างมา ช่าง
อายออฟฟิศ
โอ้ช่างเขาอายเขาไม่กล้าลงช่องยูทูบ
พี่ต้องถ่ายรูปมอบก่อนนะไม่ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่แหละ
อวยพรค่ะอวยพรค่ะอวยพรอวยพรเลยค่ะ
อันนี้ปังปอนนะคะปังปอนช่อง YouTube เช็คแชมป์มอเตอร์ของเราขอให้มีความสุขรวยๆเฮงๆ
ส่ วนคนนี้นะคะพี่ทิพย์เช็คแชมป์นะคะ
ค่ะอุ๊ย เขินเนาะ
เฟซบุ๊กขึ้นให้ได้ไหมขึ้นรถบรรทุก
ก็ลูกค้าท่านใดนะคะติดตามพี่ทิพย์นะก็ติดตามได้ที่ช่องทิพย์รถบรรทุกนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็นี้บรรดาพี่ๆนะคะ
นะ สาวๆมาเร็ว
ออฟฟิศกันเนาะแม่วงแม่บ้านนะคะ
นานๆได้ลงช่องเสียปอน
ก็ฝั่งนู้นเลย
อันนี้เค้กไอติมไหมเนี่ย
ใช่
ได้หรือเปล่าคือรีบคว้านี่คืออะไร
ไม่กำลังถ่าย YouTube อีกกำลังจะจบเลยดิยังไม่จบเลยดิ
กำลังถ่ายวิดีโอ
นี่ค่ะ
ไม่จบนะ
อ่ะเป่าก่อนเป่าก่อน
เป่าเลยค่ะเสียปอน
ปัดปัดปัด
มันไม่ดับหรอมั้งวันนี้
โอเค
ขอบคุณครับ
เอาอวยพรพี่ทิพย์อวยพร
อวยพรไปแล้วค่ะ
อวยพรไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูป
ถ่ายรูปยังไงคะถ่ายช่อง
ยังเลยเดี๋ยวยังไม่
ขอเวลาแป๊บนึงหรือยังไงถ่ายรูปก่อนเหรอ
เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ได้อ่ะ
โอเคเอาถ่ายรูปเอาคุณครูถ่ายมา
เชิญค่ะทุกคนเชิญค่ะ
ให้คุณครูถ่ายให้
เปรี้ยวมา อันนี้คือ สาวๆออฟฟิศ
สาวๆออฟฟิศนะคะ ดูหน้าค่าตากันได้นะคะสดๆทั้งนั้นสดหรือเปล่าสาวๆนี่สดหรือเปล่า ทำไมวะ สาวๆออฟฟิศนี่โสดหรือเปล่าคะ
หนูไม่เห็นพี่วีอ่ะ
โสดค่ะ
โส ด
โอเค หนึ่งสองสามหนูไม่เห็นพี่วี
พี่วีขยิบออกมา
หนึ่งหนูไม่เห็นพี่วีหนึ่ง
พี่วีขย่งหน่อยค่ะ
หนึ่งสองสามโอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับครับ เอาไปแบ่งกัน
ถือไว้ให้ก่อน
ไปคนละช่องคนละช่องเลย
รถขนหมูทุกคนไม่ใช่หมูค่ะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวไปส่ง มาทีนี้
รถออฟฟิศรถขนหมูเหรอ วันนี้ก็เป็นการเซอร์ไพรส์นะคะวันเกิดของพี่ปอนเนาะวันที่2เดือน พฤศจิกายนนะคะปีนี้กี่ปี
ยังไม่ตั้งตัวเลยเมื่อกี้เนี่ย
ปีนี้กี่ปี
32 ขวบ
32 ขวบ
<laughs>
อ่ะก็สำหรับนะคะลูกค้าท่านใดที่หารถขนหมูอยู่เนาะตอนนี้นะคะที่เช็คแชมป์มอเตอร์นะคะมีอยู่1คันด้วยกันก็คือคันนี้เลยนะคะลูกค้าเป็น10ล้อเพลาเดียว300แรงนะคะมีอยู่1คันเท่านั้นราคานะคะอยู่ที่ 2,350,000 บาทนะคะงบออก 200,000 บาท 100,000 บาทก็ได้ถ้าเครดิตดี 100,000 บาทได้เลยนะคะงวดจะอยู่ที่ประมาณ
ครับผม
52,000 นะคะทั้งหมด60งวดด้วยกันเนาะ
ครับยังไม่ฟังเสียงเครื่องเลยนะ
ฟังเสียงเครื่องซะหน่อยมาก่อนจบคลิป
สำคัญเลยฟังเสียงเครื่องนะ คัสซีเรียมเลยนะ รถใหม่ครับ นี่รถใหม่ๆ นะ มาให้น้องแปมสตาร์ทฟังเสียงเครื่องหน่อย
เอาเลยไหม
เอาเลย โอ้โห พ่ออย่างลั่น ว่าลั่นมากเลย
ไม่กล้าเหยียบแรง มันลั่นมากเลยอ่ะ
ดังจริง ลั่นจริงนะ แอบแรงแอบแรงคันนี้นะ โอ้อ๋อมีปั๊มน้ำด้วย ปั๊มน้ำตัวนี้คือลองใช้ดูแล้วใช้งานได้นะครับนี่ปั๊มน้ำตัวนี้ไม่ใช่นะตัวนี้น่าจะเสียแล้วไม่ได้ใช้งานแต่ตัวใช้งานจริงอยู่ตรงนี้ นะ นี่สภาพก็ เท่าที่เราบอกเมื่อกี้ก็คือตรงไหนเราโดนเราก็บอกตามตรง
บอกตามนั้นเลยนะคะ
นะครับ ไม่มีอะไรแบบ
ไม่มีอะไรต้องกักอ่ะเอาง่ายๆ
ไม่มีอะไรปิดบังกันพูดง่ายๆนะครับถ้ารับได้ก็ มาว่ากันมาดูกันเดี๋ยวราคา
รับไปได้เลยรับไปใช้งานได้เลยนะคะ
ใช่ครับเดี๋ยวราคามาคุยกันอีกที
ใช่แล้ว
นะครับ
อ่ะก็นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แบบฝากกดไลค์กด Subscribe อ้าวอย่าลืมสิลืมบอกเบอร์
สำคัญเลยตรงนี้
<laughs> ลูกค้าท่านใดนะคะสนใจรถนะคะไม่ว่าจะเป็นรถด้านหลังแบบเนาะหรือว่ารถในลานนะคะไม่ว่าจะเป็นหัวลากรถดำหรือรถ6ล้อดำนะคะหางพื้นเรียบหางกลางป่าเนาะสามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์แปมเนาะเบอร์แปมเบอร์083นะคะ5954428ค่ะส่วนเบอร์พี่ทิพย์เป็นเบอร์0946291494นะคะหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมสามารถ add ไลน์ ID มาได้เลยค่ะเป็นตัว at นะคะ @187KLMOH นะคะ
ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเรารีวิวคันไหนเอ่ย
รีวิวคันไหนอะหนูอยากจะรีวิวอันนั้น
แอบ ไปดูคันนี้หน่อยไหม
เนี่ยมันรีวิวคู่กับอันนั้นได้ไหมคันเล็กอะ
คันเล็ก
ที่หนูลง TikTok ไป
6 ล้อดำ 3 คิว ได้
เอาคันนั้นแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวรีวิวรอบหน้าให้ดูคันนี้เลย
ใช่ค่ะลูกค้า
คันนี้คือก่อนหน้านั้นเรา รีวิวไปแล้วนะ
เราเอาไปรีวิวไปแล้วแล้วเราก็แอบเอาไปเก็บงานมา
เก็บงาน กลับมาอีกทีโอ้โห
วิ่งมากนะคะ
สีสวยมากเลยนะนี่คือยังไม่โดนแดดนะ
คันนี้เป็น ใช่
ถ้าโดนแดดเดี๋ยว ยังแบบนึกว่าพระ
สีแจ่ม
นึกว่ารถพระ
คันนี้212แรงนะคะลูกค้าราคาที่เคยแจ้งไปเนาะ 1,080,000
เท่าไหร่ ไปหมื่นยางใหม่ไหม
ยางใหม่ คันนี้นะลูกค้าท่านใดหา10ล้อยางใหญ่อยู่ตอนนี้ตอนแรก
ยางใหม่ ฮะ 6 ล้อนะไม่ใช่10 ล้อ
6ล้อยางใหญ่
เอาแล้วดิ
6ล้อยางใหญ่นะคะตอนนี้มี1คันด้วยกันเป็นฮีโน่นะคะ212แรงคันนี้เลยราคาหน้าร้านคันนี้อยู่ที่ 1,080,000 บาทเป็นราคาเปลี่ยนยางให้ใหม่นั่นเองค่ะ
ครับผมไม่น้อยมากแสนกว่าโลไม่แท้ด้วย
ใช่ใช
ไม่ใช่รถขนขยะนะครับคันนี้
่ ใช่ค่ะใช่
บอกเลยนะ อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวรีวิวคู่กันกับฮีโน่6 ล้อ
ดำเล็กแล้วกันเนาะไซส์เล็กไซส์มินิ
ใช่ครับ กับคันนี้เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ
ใช่ค่ะ ไว้เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะแปมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะฝากกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ด้วยไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ